งานลอยกระทงครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้คุณหนึ่งพาทุกคนมาเที่ยวอีกแล้วนะครับ วันนี้มา คืนลองไฟนะครับ เทศกาล ลอยกระทงนะครับนะวันลอยกระทง ของจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้มันลองไฟนะฮะลองไฟ ก็จะมีป้ายตรงนี้แหละนะครับ สวยงามมากแล้วจะมีนักร้องที่จะมาเล่นคอนเสิร์ตทุกๆวันเลยนะครับ เนี่ยคือบรรยากาศนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในงานแล้วกันว่ามีโซนอะไรขายบ้างยังไงบ้างนะครับ วันนี้จะพาไปดูบรรยากาศทุกมุมแล้วกัน ว่ามีมุมไหนเด่นๆบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันครับ โอ้ส่วนมากก็มี ร้านค้าขายอาหารต่างๆ ก็เหมือนเดิมทุกๆปีนะครับ ก็มีอาหารที่หลากหลายน่าทานน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโซนแยก ที่ไปลอยกระทงตรงนี้นะครับ แต่ ปีนี้มี ร้านอาหาร น้ำเงี้ยวนะฮะอยู่ตรงมุมนี้เลยนะครับ กำลังลองไฟติดตั้งหมดเลยนะฮะ โอ้ยของเริ่มตั้งกันเกือบครบเลยนะทุกคน เนี่ยในโซนที่ขายสินค้าต่างๆนะฮะ ขายของกิน สินค้าเสื้อผ้าต่างๆนะครับ โอ้มีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักด้วยนะเนี่ย รองเท้าก็มีครับทุกคน โอ้โห เสื้อผ้า ของแฟชั่นต่างๆนะครับเนี่ย อ๋อ แม่ค้าก็กำลังตั้งของ โอ้สินค้าเยอะมากครับ เสื้อผ้าสโมสรก็มีนะเสื้อกีฬานะครับ อ๋อ ผมว่าปีนี้คึกคืนจริงๆนะฮะ ผมว่าของจะเยอะกว่าทุกปีด้วยนะเพราะว่าปีนี้ดูถนนนะ เทอย่างดีเลยนะฮะเหมือนเทใหม่อ่ะทุกคน เนี่ยโหเสื้อผ้าถูกมากเลย ตัว100ตัว3ตัว100 บาท โอ้ชั้นในก็มีนะ59 บาทนะครับ โอ้เยอะมากๆนะฮะ กระเป๋าก็มีนะครับ เสื้อสโมสรเยอะจริงๆ กำลังเอาสินค้ามาตั้งนะครับ ก็ เดินดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ สินค้าก็สลับ มีหลากหลายอย่างนะครับ ทั้งกระเป๋าทั้งเสื้อผ้าต่างๆ โอ้ยาวถึงนู่นเลยนะครับ เสื้อผ้า ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าหลากหลายนะครับ ส่วนร้านนี้จะเป็นเสื้อผ้าเด็กเสื้อกันหนาวนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะ50 บาท 80 บาท ส่วนถ้า100 บาทนะครับ โอ้ร้านนี้น่าจะเป็นขายของถูกนะเนี่ย กำลังเอาลงนะฮะ โซนใกล้ๆตรงนี้จะเป็นคอนเสิร์ตนะครับ เนี่ยตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวจะพาดูฮะว่า เวทีเป็นยังไงนะครับ ถึงแล้วนะฮะหน้าคอนเสิร์ตนะครับลอยกระทง เทศกาลลอยกระทงของเชียงรายนะฮะโอ้ยลำไยมาวันที่21นะครับทุกคน ลำไยนะฮะ โอ้โหดารามาเยอะมากเลยทุกคน นี่พรุ่งนี้ครับนุกปิ๊กครับ มีอะไรบ้างปูพงศิษฐ์แอลกอฮอล์มหาหญิง อันนี้ฮะ โอ้ประจานเข้ามาฮะ เดี๋ยวเข้าทางนี้เดี๋ยวให้ดูพายดูนิดหน่อย เอาไปดูใกล้ๆเลยแล้วกันนะครับ เคนน้อย โอ้ตรงนี้ไอ้คน เนี่ยเวทีคอนเสิร์ตนะครับ นี่ฮะ โอ้สนุกแน่ฮะ คืนแรก ตรงนี้ผมเดินมาจุดเขาเรียกว่าจุดลอยกระทงอีกจุดหนึ่งหรือเปล่านะ น่าจะใช่นะทุกคน โอ้แสงไฟสวยทุกคนตรงเนี้ย เห็นเขาถ่ายรูปเลยฮะ โอ้สวยเนี่ย ปีนี้นี่เขาเรียกว่าริม แม่น้ำเนี่ยจะมี สินค้าขายแล้วก็มีลานหลากหลายอย่างนะครับ ทั้งของเล่นของเด็ก นะเพราะว่าปีนี้เขาสร้าง แนวขอบหมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นโซนปลาเป้านะฮะ นี่น่าจะเป็นบิงโกนะครับ ตอนนี้จะเป็นโซน ของเล่นละเครื่องเล่นละนะครับ กิจกรรมต่างๆนะครับ สีทาจังหวัดก็มีนะครับ โอ้ตุ๊กตาตัวใหญ่มาก โอ้โห ตรงนี้น่าจะโซนสุดท้ายแล้วนะครับ คนเครื่องเล่น บิงโกชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนต่างๆนะครับ นะ แล้วกิจกรรม ยิงปืน แล้วก็ตักปลาเด็กๆเหมือนทุกๆปีนะครับ นะฮะ มีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะฮะ โอ้ บ้านบอลก็มีนะครับ นี่ขณะคืนลองไฟนะครับเนี่ย ตอนนี้มาถ่ายใกล้ๆนะครับ โหดูใกล้ๆสวยนะครับทุกคน นะฮะ โอ้ร้านขนมก็มีนะทุกคน อ๋อ ขนมน่าทานทั้งนั้นฮะทุกคน โอ้ยน่าทานมากเลยอ่ะ กะละแมก็มีนะฮะ น่าทานทั้งนั้นเลย นี่ฮะ โอ้ยหมึก ทาโกะทอดเกาหลีนะฮะ เดี๋ยวเดินไปดูทางไปที่เราไปลอยกระทงกันนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ยังไม่ตั้งอะไรมากมายนะครับ ก็จะลอยที่ใต้ ใกล้ๆสะพานริมกกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทุกคนมาทุกครั้งจะลงทางนี้นะ ตัวนี้ล้อมไว้นะครับไม่เป็น แนวเขตก่อสร้างนะครับ ตอนนี้ เขาชี้ให้ไปตรงนี้นะครับที่ลอยกระทงกันนะครับ ทางที่ทางนี้ ใต้สะพานเลยครับ กระทงก็ วันแรกวันทดลองวันลองคือลองไฟก็มีเหมือนกันนะครับทุกคน แต่ถ้าวันตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจะเต็มตรงนี้แหละ อันนี้ขนาดคืนลองไฟนะครับทุกคน นะ นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยว เยอะพอสมควรนะเนี่ยมาซื้อของจับจ่ายซื้อของกันนะครับ ก็มีอาหาร ขายเยอะมากๆนะครับ โอ้ยกุ้งเจ้ากุ้งนี่ขายยังไงครับ
7 ตัว 20 บาท
7 ตัว 20โอ้
สามอย่าง
อะไรอะไร
สามอย่าง 50
เอานี้ด้วย เฮ้ยปลาแดงทอดก็มี โอ้ยนู่นเนาะ <laughs> โอ้น้ำดื่ม มีเยอะมาก เนี่ย โอ้โห ทีนี้ของน่าทานมากเลย เนี่ยแหนมหมูกรอบครับ
กินอะไรก็กิน
โอ้โหเนื้อทอด ปีกไก่หนังไก่มีหมดเลย ส่วนใกล้ๆทางออกก็มีของขาย เช่นกันนะครับ เด็กก็มาซื้อขนมแล้ว หมูปงหมูปิ้ง ของกินก็กลับบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะคน ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวเชียงรายก็มาเที่ยวได้นะครับ งานเทศกาลลอยกระทงจังหวัดเชียงรายนะครับปีนี้คึกคืนมากเลยนะ เนี่ยคือ วันลองไฟ คนเยอะขนาดนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมมา กันนะทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ